สวัสดีครับ ผม Prince สุขมสันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทวนวิธีการไว้เสียงหรือทำแบบฝึกหัดเพื่อให้เส้นเสียงนี้ฮะเกิดความแข็งแรง วิธีการ นี้นะฮะคราวที่แล้วนะฮะที่ผมฝากไว้ก็คือการสร้างกะบังลมนะฮะให้แข็งแรงให้มีการขยายตัว แล้วก็สามารถที่จะกักเก็บลมนะครับได้ดี เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถเนี่ย ร้องเพลงได้ไพเราะสามารถร้องเพลงได้หวานขึ้นนะ เมื่อคราวที่แล้วนะฮะผมสอนวิธีการนะครับสูบลมเข้าไป นะฮะแล้วค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดนะฮะโดย แบบฝึกหัดนี้นะอยากจะให้เพื่อนๆนี่ฮะ ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยทำทุกวันนะ นะทำในบ้านทำในรถในรถเมล์ หรือฮะในอิริยาบถอะไรก็ได้ที่เราว่างๆเราสามารถทำได้ทำวันหนึ่งร้อยครั้งสองร้อยครั้งทำไปเหอะนะเพื่ออะไรฮะเพื่อจะให้กะบังลมเนี่ยเราแข็งแรง นะฮะขอทวนเลยนะครับ แรกเราก็นั่งหลังตรงนะตัวตรงนะฮะแล้วก็ทำตัวแบบรีแลกซ์สบายๆ นะฮะแล้วเราค่อยๆ นะครับเผยปากขึ้นมานะครับเพื่อสูดลมเข้าไปให้ลมเข้าไปลงไปใน กระเพาะน้อยนะกระเพาะอาหารของเราที่เราเรียกว่ากระบังลมของเรา นะโดยที่ร่างกายส่วนนี้บ่าไหล่ อกไม่ไหวติงนะเริ่มปฏิบัติงานนะลองดูนะครับและดูไปพร้อมกับ นะครับวินาทีของนาฬิกาที่ผมตั้งใจเอามาให้ดูแล้วนะครับ แล้วผมจะค่อยๆปล่อยนะครับ เอาใหม่นะครับ พองแล้วนะครับเอานะครับเดี๋ยวผม เอาอีกทีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับจะเห็นว่าวินาทีนี้ฮะ ไปจากเลขสิบสองไปถึงที่เลขแปดนั่นก็คือผมสามารถที่จะกักลมแล้วก็คายลมโดยปล่อยให้มีเสียงออกมาเป็นลักษณะเป็น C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  นะฮะนะ ได้ วินาทีจำนวนสี่สิบวินาที นะครับในระยะเริ่มแรกที่เราปฏิบัตินะฮะเราจะ ผมก็เคยบอกเรียนนะฮะว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับการว่ายน้ำที่เราจะต้องกั้นลมหายใจ นะฮะแค่ห้าวินาทีสิบวินาทีเราก็รู้สึกจะอึดอัดทำไม่ไหวแล้วฮะหน้ามืดนะฮะตาลายวิงเวียนนะฮะ อันนั้นก็คือเริ่มแรกเราจะปฏิบัติไปแล้วก็รู้สึกจะมีความ ไม่ทนทานนะครับ ขอให้ปฏิบัติไปนะบ่อยๆทุกๆวัน นะจากเริ่มแรกนี้เราอาจจะทำได้แค่ห้าวินาทีสิบวินาทีนะในวันที่สองเราจะสามารถที่จะทำได้ เพิ่มจำนวนวินาทีที่มากขึ้นนะจะกลายเป็นสิบห้า ยี่สิบ สามสิบหรือกระทั่งถึงสี่สิบห้าถึงหกสิบพยายามทำให้ได้ถึงสักสี่สิบห้าหรือหกสิบวินาทีเป็นต้นไปนะครับวิธีการที่มีเสียงนะฮะคือ ซี ซี นะฮะ กับการวิธีการที่เราไม่ต้องทำให้มีเสียง ซี ซี นะสองวิธีการนี้ก็ จะแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าการที่ทำให้มีเสียง ซี ซี เนี่ย มันก็จะ ใช้พลังของเราค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ถ้าหากเราไม่ปล่อยมาเป็นเสียงเป็นซี่ๆนะฮะพลังที่เราจะใช้เนี่ยก็อาจจะ ไม่เหมือนกับวิธีการแรกนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะถนัดวิธีไหนเพียงแต่ว่าลมที่ออกมาจะต้องเป็นลมที่สม่ำเสมอแล้วก็มีสัดส่วนที่เท่ากันไม่ใช่ซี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 ่ต้อง ซี่ สม่ำเสมอก็เหมือนกับการร้องเพลงลูกกรุงนะฮะที่จะมี จังหวะประโยคคำที่จะต้องทอด เอื้อน แล้วก็ค่อยๆทอดนะครับมีเบามีหนักนะครับ เราปฏิบัติตรงนี้นะฮะเมื่อ เชี่ยวชาญเราก็สามารถไปใช้ร้องเพลงนะฮะ ลูกกรุงนะฮะแล้วก็จะทำให้เพลงนั้นนะ มีความหวานมีความไพเราะผิดหูผิดตาเลยนะครับนี่คือ สิ่งที่ผมจะนำเรียนและทบทวนวันนี้พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะขอให้พวกเรามีความสุขและก็โชคดีครับขอบคุณครับ